ไตเอ สวัสดีครับ อยู่ผมโบ๊ทซีวิเลสนะครับ มาอีกแล้วครับผมสำหรับการรีวิวหนังของเรา ที่สั่งซื้อมา วันนี้ก็มีหนังอยู่ข้างในแต่จำไม่ได้ว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมี หนังเรื่องอะไรช่องนี้ของผมก็จะ <laughs> ก็มีหนังกับเกมเนี่ยที่ผมชอบ ผมก็ยังทำพวกนี้ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าผมอาจจะมีทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับผมเนื่องจากตอนนี้ โน้ตบุ๊กของผมก็ไม่ค่อยอำนวยความสะดวกในการทำเท่าไหร่เพราะว่าใช้มานานแล้วเริ่มจากเก่าแล้วไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในนี้เป็นแผ่นหนังเรื่องอะไรเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แกะยาก <laughs> แกะยากวะ เอาตรงนี้ดีกว่า คัตเตอร์ไปไหนไม่รู้หาไม่เจออะ กรีดดีกว่า เสียวโดนแผ่นข้างใน แผ่นหนังนะครับ โอ้ย โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว โอ้อันนี้หนามากห่อมาอันนี้คือซีลมาอย่างดีเลยคือการแบบ กันโจรการแบบ มีคนมาโจรกรรมนะครับเอาของไปถ้าผมออกเสียงผิดก็โทษด้วยนะครับ พูดไม่ชัดอะอยู่เมืองนอกมานานอยู่เกาหลี พูดเล่นนะฮะ โอเคเปิดออกมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะมี <laughs> bundle หนามาก ดูเนี่ยมี bundle อยู่ตรงนี้แล้วก็มีเนี่ย ที่ห่อกันแค่เข้ามานะครับกันเอาไว้คือ กันไว้ในกรณีที่เขาเรียกว่าอะไรอะ กันกล่องกันแผ่น เสียหายโอเคเราเอาตัวหน้าตาพระเอกของเราออกมา ออกมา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  โอเคอยู่ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ไม่มีนะครับผมไม่มีอะไรแล้วกล่องเปล่า โอเคอันนี้เราไม่ต้องการเราจะเอามัน ออกไป <laughs> เฮ้ย อันนี้มีทั้งหมด4แผ่นนะครับผมมีทั้งหมด4แผ่นเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่ามันจะมีเรื่องอะไร เดี๋ยวนะนึกก่อนอันนี้สั่งมาอันนี้แผ่นละ60 บาทนะอันนี้ก็เป็นแผ่นแท้มือหนึ่งนะที่ผม ได้มาอันนี้ยังคงซื้อมาจากใน Shopee นะครับผม อันนี้ซื้อมาจากใน Shopee แล้วก็ ใช่ Shopee อันนี้เป็นโปรโมชั่นของเขาอยู่ที่3ซื้อ3เรื่องแถม1เรื่องของร้านค้านี้นะแต่จำชื่อร้านเขาไม่ได้แต่พี่เขาบริการดีอยู่ อธิบายบอกหนังนู่นนี่นั่น ถือว่าถูกใจ และก็ประทับใจ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องหาทางแกะออกมาก่อน สิ้นสุดความประทับใจไว้ชั่วคราว โอ้ย ผมยังตามหาแผ่นอยู่นะ ผมสะสมอ่ะผมชอบผมก็เก็บใครที่มีอันไหนชอบที่เราชอบเราก็อยากจะเก็บเราอยากสะสม ก็มีเนาะคนก็มีของคนชอบพระก็สะสมพระ แต่ของผมเนี่ยสิ่งที่ผมสะสมนะมีหนังกับเกมแต่หนังนี่จะเยอะกว่า เยอะกว่ามาก <laughs> เยอะกว่ามากๆ เกมก็เล่นลงไปเรื่อยๆเกมก็เยอะมันก็ไม่ต่างกันอ่ะ <laughs> ก็เครื่องเกมหนึ่งก็มีแผ่นเกมตั้งเท่าไหร่ พอๆกันโอเคผมกำลังฉีกบัตเทิลออกมาแล้ว บอกเลยโอ้ ต้องตัดไม่เก็บแล้วบัตเทิลเนี่ย เยอะเหลือเกินเอ้า ไม่ห่ออีกชั้นเหรอ อุ้ยพี่ห่อมาดีมาก อุ้ยขอบคุณครับห่อมาแน่นมากเอ้า <laughs> ห่อมาแค่เนี้ย เดี๋ยวอ๋อนี่อยู่หน้านี้ โอเค อันนี้แผ่นหนังแผ่นละ60 บาทเป็นแผ่นแท้มือหนึ่งนะครับอยู่ในซีนนี่ โอ้ว้าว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  โอ้ยห่อมาดีกันกล่องหน้าตรงหน้าตามเป็นรอยโอเค พร้อมครับผมอันนี้คือ เรื่อง non stop นะครับผมเกี่ยวกับไอ้นี่เที่ยวบินระทึกยึด เหนือฟ้านะครับของเลียมนีสันนะครับผมเรื่องนี้ก็หนุกนะเป็นหนังแนวแบบสืบสวนคือเขาตำรวจเงี้ยแล้วก็ต้องหาคนร้ายนะครับผมในเครื่องบินมีทั้งหมด146 คนนะครับ146 คนเนี่ยทุกคนคือผู้ต้องสงสัย แล้วเขาก็ต้องหาคนร้ายให้ได้เพียง1คนนะผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมดูแล้วยิ่งดูยิ่งลุ้นอ่ะ เพราะว่าการหาข้อมูลของเขาการสืบสวนเขายิ่งเขาหามาเท่าไหร่ยิ่งเขาสืบเท่าไหร่กลายเป็นว่าเป็นตัวเขาครับผม เฮ้ยนี่งงมากเลยที่ผมดูตอนแรกเฮ้ยยิ่งสืบหาข้อมูลกลายเป็นว่าเกี่ยวกับตัวเขาว่า กลายเป็นว่าเหมือนเขาเป็นคนลงมือเป็นคนทำบอกเลยเฮ้ยเรื่องนี้แบบสนุกลุ้นดีมันดีด้วย แล้วก็จุดพลิกล็อกนี่ สุดยอดบอกเลยใครที่ยังไม่เคยดูลองไปหาดูได้ครับ Non Stop สนุกจริงมันจริงรับประกันโดยโบสสตีเวนเดสและเลียมนีสัน อันนี้เป็นแผ่นหนังนะครับผม60 บาท แต่อันเนี้ยผมได้แถมมาฟรีด้วยแหละแผ่นหนึ่งเพราะว่ามันมีทั้งหมด4แผ่น นี่ครับแผ่นแถมเลียมนีสันแค้นลั่นนรก นี่ก็หนังของเลียมนีสันนะครับผมว่าเรื่องนี้ก็ผมยังไม่เคยดูแต่ผมว่าผมเจอมาก็เลยเอามาดูแล้วมันน่าจะ สนุกนะเรื่องเกี่ยวกับภารกิจข้าง ล้างแค้นมือ sniper ด้วยเรื่องนี้น่าสนใจน่าดูเรื่องนี้ผมยังไม่เคยดูเลยผมเลยยังอธิบายบอกท่านผู้ชมไม่ได้ว่าเรื่องนี้เป็นเช่นไรครับผมเจอมาพอดีโอเค เดี๋ยวอันนี้ผมจะลองทำกันดูแหละสงสัยต้องแกะซีล นี่หนังบางเรื่องที่ผมซื้อมาแต่ผมยังไม่ได้แกะซีลเลยผมเก็บไว้ แล้วเปิดดูทางเน็ตเฮ้ยใช่ ซื้อสะสมเป็นแผ่นแท้นะแต่เปิดดูทางเน็ตเพื่อไม่อยากให้แผ่นมันเป็นรอยเขาอยากเก็บไว้อะ ไม่เป็นไรเนาะไม่ว่ากันนะ แต่ผมก็สนับสนุนของแท้นะ โอเคต่อไปครับเป็นเรื่องนี้ครับ Diver J นะผมทั้งหมด3ภาคนะครับครบคอลเลกชันนะครับผมอันนี้ก็60 บาทไหม ใช่ดิใช่แผ่นละ60 บาทเพราะเขาซื้อมา6แผ่นไอ้3แผ่นแล้วแถม1แผ่น อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ Diver J นะครับครบทุกภาค1 2 3เป็นคอลเลกชันเรื่องนี้ก็สนุกครับเป็นแนวออกแนวไซไฟแฟนตาซีนะครับผม อันนี้ก็60 บาทพวกเนี้ยที่พูดมา60 บาทและก็มาถึงไฮไลท์สุดท้ายของผมที่ผมชอบนั่นก็คืออลาดิน ผมยังตามหาแผ่นที่เป็นการ์ตูนไม่เจอนะแต่ผมได้ภาคที่มันเป็นคนแล้วครับผมยังอยากได้ที่เป็นการ์ตูนนะเป็นแผ่นแท้ไม่รู้ว่าจะต้องไปตามหาที่ไหนไอ้นี่เป็นแบบเลือกภาษาได้นะเนี่ย เอ้ยใช่เลือกภาษาได้เป็นเสียงแบบ2ภาษาอลาดินนะครับผมเรื่องนี้สนุกนะครับผมเรื่องนี้ได้ไป1,000 กว่าล้านนะที่ผมเคยเข้าไปเจอในข้อมูลนี่ครับผมเคยดูเรื่องอลาดินนี่ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะเป็นตัวเล็กๆเลยนะ ที่เป็นการ์ตูนแล้วก็ตอนนี้มันกลายมาเป็นหนังคนแสดงบอกคนนี้เนื้อเรื่องสุดยอดสนุกดีภาพสวยเนื้อเรื่องเนื้อหานี่ไม่ ก็อิงมาจากการ์ตูนแหละแต่ว่าอันนี้ดูแล้วสนุกเข้มข้นการ์ตูนผมก็ชอบนะยังตามหาการ์ตูนอยู่ สำหรับจีนี่อลาดินโอเคครับผมวันนี้ก็หมดลงไปแล้วกับแผ่นหนังทั้งหมดนะครับ4เรื่องครับผม โอ้มือไม่พอ เอาให้มาได้ โอเคครับแผ่นหนังทั้งหมด4เรื่องนะครับผมขวาสุดที่ชอบที่สุดไม่ใช่ว่าซ้ายสุดที่ผมไม่ชอบนะคือชอบเหมือนกันหมดยกเว้นในเนี้ยอาจจะน้อยหน่อย <laughs> พูดเล่นนะฮะหนังผมก็ชอบทุกเรื่องแหละเรื่องไหนที่ผมชอบก็จะซื้อเก็บสะสมไปเรื่อยๆหรือแผ่นไหนที่หายากที่ผมเคยดูจริงๆผมยังมีหนังอีกหลายเรื่องนะที่ผมตามหาอยู่ยังไม่เจอเดี๋ยวค่อยๆไปหาซื้อเรื่อยๆดูใน Shopee มั่งไปเดินตามห้างมั่งห้างหายากเหลือเกินใครที่ยังมีแหล่งซื้อแผ่นแท้อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะพูดคุยบอกคอมเมนต์ได้ครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นแท้มือหนึ่งมือสองเอาหมดนะผมชอบเก็บเดี๋ยวก็จะเก็บสะสม VCD DVD เอาหมด ค่อยว่ากันว่าตอนนั้นกำลังงบเท่าไหร่ก็ถ้างบน้อยหน่อยก็เอาไป VCD ก่อนถ้างบสูงหน่อยก็ DVD ไปเลย อาจจะเอามัน2อย่างก็ได้เอามัน2อย่างเลยเก็บรวมโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องโบ๊ทดีวีดีนะครับผมถ้าผู้ชมท่านใดที่เคยดูหนังเรื่องไหนสามารถพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่รับดูรับชมตั้งแต่ต้นจนจบไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับเดจูบายสวัสดีครับ